การดึงเซิร์ฟเวอร์ผมก็ได้อธิบายไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต่อไปคือผมก็พยายามนึกอยู่ว่า <laughs> ผมจะสอนอะไรดีนะฮะ ที่มันจำเป็นจะต้องใช้แบบทั่วไปนะฮะ ก็คือหลักๆ เดี๋ยวขอทวนใหม่นะฮะ ว่าผมสอนอะไรไปบ้าง ก็คือส่วนเมนูสไลด์ แล้วก็เป็นเปลี่ยนหน้าโดยเปลี่ยนตรงคอนเทนต์ตรงกลาง โอเค list มาแล้ว คราวนี้เนี่ย สิ่งที่ผมได้สอนไปเนี่ย นั่นก็คือการกดเพจสอง กดเพจสาม แล้วมันเปลี่ยนแค่ตรงกลาง คราวนี้เนี่ยบางคนบอกว่าอยากจะ new window ใหม่ อยากสร้างหน้าใหม่เลยอะทำยังไง เหมือนกับเป็น pop up อะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างเมนูใหม่นะครับ ชื่อว่า pop up ขึ้นมา ทางฝั่งซ้ายนะครับ ผมก็ต้องไปเปิดไฟล์ index ขึ้นมานะครับ โอเค ใน index เนี่ย ผมก็จะเพิ่มเมนู อีกเมนูหนึ่ง ชื่อว่า new window แล้วผมก็ตั้งชื่อว่า go new window เป็นชื่อฟังก์ชันนะครับผมคราวนี้ผมก็จะต้องสร้างไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ ผมตั้งชื่อว่า new window เลย .js ใน เอ็กซ์ เอ็ม แอล ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ประกาศ alloy ก่อน ปึ๊บ แต่คราวนี้เราต้องประกาศ Windows ด้วย ตั้งชื่อว่า new window ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ label อะไรไปหน่อยนึงเพื่อให้รู้ว่าอยู่ในหน้า new window โอเค คราวนี้เนี่ยหลังจากที่เรากดปุ่ม go new window เนี่ย เราก็ต้องทำการไปเรียกตัวของหน้า new window ขึ้นมานะครับ มาตั้งชื่อตัวแปรไปเลยว่า new window คราวนี้เนี่ย บรรทัดเนี่ยเป็นบรรทัดบรรทัดที่บอกว่า เอาตัวของ content จากหน้านี้ get view มาแล้วนะ ให้มาใส่ใน content คราวนี้ไม่ครับ เพราะว่ามันคือหน้าเต็มๆเลย เราไม่ต้องไปใส่ในตัว content เราเลยจะจัดการโดยการที่บอกว่า จงเปิดขึ้นมานะฮะ คราวนี้เนี่ย พอเราเปิดขึ้นมาเสร็จปั๊บ มันก็ต้องมีการปิดถูกไหม <laughs> ไม่งั้นมันก็จะค้างอยู่ ผมก็จะเพิ่ม label อีกตัวหนึ่ง ไปจริงๆ เพิ่มปุ่มดีกว่า จริงๆ ใช้ label ใช้ตัวอะไรกดก็ได้แหละฮะ แต่ว่าใช้ button ดีกว่า Close background red width ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สูง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เฮ้ย กว้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะไป กว้างสัก เก้าสิบ ก็พอ แล้วก็ตัวนี้ layout vertical ตรง layout นี่ผมไปไวๆเลยนะครับ เพราะว่า น่าจะเข้าใจกันหมดละ จากคลิปเก่าๆที่สอนไป จริงๆผมอยากให้อยู่กึ่งกลาง Windows ไม่ต้องมี layout ก็ได้ ผมใส่ตัวนี้ แล้วก็ R background color สีเหลือง กว้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ อืม สามสิบ ดีกว่า โอเค ตามโครงสร้างนี้เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่า มันจะ work ไหม เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนะ ผมสร้างฟังก์ชันชื่อว่า close win เพื่อจะปิด Windows ปัจจุบันไป โอเค อ่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อนนะฮะ เหมือนกับว่ามาแล้ว แต่ ลืมใส่พื้นหลัง White นะครับ แล้วก็ความสูง สามสิบ ความสูงผมใส่ไป แปดสิบ เลย เพราะว่ามันเป็น subset ย่อยในนี้นะฮะ โอ้ ปุ่มเบลอเลย จะเห็นว่ามีความแตกต่างนะครับ ถ้าเรา new window นั่นก็คือจะมาเต็มจอ แต่ว่าถ้าเราเปิด สอง เปิดเพจสาม มันคือการเปลี่ยนหน้าย่อยโดยที่เรายังคงหัวกับโครงล่างอยู่นะครับ New Window ก็จะเป็นการเปิดใหม่ขึ้นมา ผมเอาสีเหลืองออก ไม่งั้นมันจะตัดเกินไป โอเค หายสักยี่สิบก็พอแล้ว อืม New Window แล้วก็ปิดไป ถ้าหากว่าอยากจะให้ New Window แล้วพอเราปิดไปเนี่ย เราให้หน้ามันอยู่ในหน้านี้นะฮะ หน้าที่ถูกปิดอยู่ เราก็ใส่เมนูคำสั่ง switch menu ไปนะฮะ มันก็จะปิดเมื่อเราเปิด Windows ขึ้นมาจะเห็นว่าข้อแตกต่างก็คือว่าเมื่อเราใส่คำสั่ง switch menu แล้วเนี่ย พอเรา new ใหม่ขึ้นมา หน้าก็จะปิดไป อันนี้ก็น่าจะเคลียร์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนหน้าโดยที่เรายังคง layout เดิมไว้เปลี่ยนแค่คอนเทนต์กับการ new window ใหม่แตกต่างกันยังไง